แล้วก็ต้องขอบคุณพ่อเสือพ่อสิงห์นะคะที่เป็นสะพานบุญให้กับน้องๆนะคะ นี่ก็เหมือนกับว่าพ่อเสือพ่อสิงห์นะคะ เป็นผู้ปลูกนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี เป็นผู้รดน้ำนะคะ ถึงได้มีผลผลิตแบบนี้นะคะ นี่ก็คือผลผลิตของพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครอบครัวน้องตะวันมีโครงการสร้างบ้านให้ครอบครัวน้องตะวันนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์จากครอบครัวน้องตะวันด้วยนะคะ
ก็จะมีกระเป๋านะคะสองแบบสองลาย อันนี้แบบที่หนึ่งนะคะ
อันนี้แบบที่สองนะคะ
แล้วก็มีแหวนหางช้าง มีลกช้าง แล้วก็มีตะกรุดลกช้างด้วยนะคะอ่าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ อยากร่วมสมทบทุนสร้างโรงช้างให้ครอบครัวน้องตะวันนะคะ ก็ติดต่อคุณแม่ที่เบอร์โทรด้านล่าง แล้วก็ลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้ำทิพย์อีเลฟเว่นสุรินทร์นะคะ วันนี้ก็ มาดูการแบ่งสับปะรดนะคะ เป็นสับปะรดที่ พ่อเสือพ่อสิงห์นะคะ เป็นสะพานบุญให้กับกลุ่มช้างตกงานที่ เอฟ ซี หลายๆท่านได้ เข้ามาร่วมด้วยช่วย พี่น้องชาวช้างกลุ่มช้างที่ตกงานนะคะ ตอนนี้เราก็แบ่งกันอยู่นะคะ พี่น้ำทิพย์ก็อยู่ในกลุ่มของบ้านตาทิศนะคะ กลุ่มช้างตกงานเราจะแบ่งเป็นกลุ่มนะคะ ใครที่อยู่ใกล้หมู่บ้านไหนก็อยู่ในกลุ่มนั้นนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการแบ่งสับปะรดกันนะคะ ก็จะมี หลายๆกลุ่มน่าจะที่รู้ๆนะคะ น่าจะมีกัน สามสี่ กลุ่มนะคะ ก็จะมีกลุ่มบ้านตากลาง บ้านตาทิศ แล้วก็ บ้านศาลานะคะ ที่ที่ ที่รู้ๆกันอยู่นะคะ น่าจะมีบ้านขุนไสทองด้วยนะคะ ก็จะแบ่งแบ่งกลุ่มกันไปนะคะ ก็จะมีกลุ่มบ้านทราชด้วยนะคะ ตอนนี้ก็แบ่ง สับปะรดกันอยู่นะคะ ตอนนี้พี่น้องชาวช้างก็ช่วยๆกัน ลงสับปะรดแบ่งสับปะรดกันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ แบ่งสับปะรดกันอยู่นะคะ ก็จะแบ่งเป็นกองๆ ประมาณมีจักโตกลุ่มกลุ่มเฮามีจักโต
มีสามสิบตัวค่ะ
มีสามสิบตัวนะคะ อ่า อาทิตย์ละสองคัน
อาทิตย์ละสองคัน
อาทิตย์ละสองคัน นะคะ สำหรับ สำหรับสับปะรดที่ เอฟ ซี ช่วยกลุ่มช้างตกงานมานะคะ อันนี้ก็เราก็จะ ทำต่อจากที่เพจอีจันอ่า สิ้นสุดสิ้นเดือน ตุลาเมื่อกี้นะคะ ก็จะ ช่วยกลุ่มช้างตกงานไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็แบ่งกันอยู่ กลุ่มบ้านอาทิตย์จะมี สามสิบเอ็ด เชือกนะคะ ทุกๆกลุ่มก็จะแบ่งกันแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ผู้ใจบุญทั้งหลายนะคะ ที่ช่วยเหลือกลุ่มช้างตกงานนะคะ ให้น้องได้กินอิ่มนอนหลับนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ อ่าช่วยเหลือเราในยามทุกข์ยากนะคะ ในยามลำบากนะคะ ที่อยากจะให้น้องๆนะคะ ได้กินอิ่ม แล้วก็ต้องขอบคุณพ่อเสือพ่อสิงห์นะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้กับน้องๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เห็นความลำบากของชาวช้างด้วยกันนะคะ ถ้าไม่มีพ่อเสือพ่อสิงห์นะคะ ก็ น้องช้างก็คงจะ อ่า ไม่มีนะคะ ไม่ได้กินอิ่มนอนหลับนะคะ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆด้วยเช่นกันนะคะ ที่เห็นความลำบากของน้องช้างนะคะ ค่ะ นี่ก็เหมือนกับว่าพ่อเสือพ่อสิงห์นะคะ เป็นผู้ปลูกนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี เป็นผู้รดน้ำนะคะ ถึงได้มีผลผลิตแบบนี้นะคะ นี่ก็คือผลผลิตของพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ต้นสับปะรดจะกอใหญ่มากนะคะ ต้นสับปะรดจะมาจากพัทยานะคะ จะต้นใหญ่ สวยนะคะ น้องช้างกิน ดีนะคะ ถ้าเป็นสับปะรดพัทยาน้องช้างจะชอบมากนะคะ กินอร่อยนะคะ ต้นใหญ่หนา แบ่งกันเป็นสามสิบเอ็ดกองนะคะ เพราะว่าแต่ละกลุ่มจะมีประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบ สามสิบสอง ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ สามสิบ ต้นๆนะคะ สามสิบ กว่าๆนะคะ แต่ละกอง แต่ละกลุ่ม ก็จะแบ่งกัน กองหนึ่งก็จะประมาณร้อย ร้อยต้นนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าเหลือเขาก็จะแบ่งกันกลับมาอีกนะคะ ก็จะถอยรถกลับมาแบ่งกันอีกให้ได้เท่าๆกันทุกๆกองนะคะ ขอบคุณและซึ้งนำใจใน เอฟ ซี ทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่เห็นความลำบากนะคะของน้องช้างนะคะ ที่อยากจะช่วยเหลือน้องช้างนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพ่อเสือพ่อสิงห์ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้กับ อ่า น้องช้างตกงานนะคะ ทุกๆที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พัทยาที่สุรินทร์นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ เมื่อวานก็เป็นกลุ่ม มาตรการนะคะที่เขาแบ่งกันไปแล้ว วันนี้ก็เป็นกลุ่ม ของมันตาทิพย์นะคะ แล้วแต่ละกลุ่มนะคะว่าจะเลือกลงวันไหนนะคะ แล้วก็จะมี อาทิตย์หนึ่งก็จะเป็นลงสับปะรดสอง สองวันนะคะ แล้วแต่ละกลุ่มจะเลือกลงว่าจะลงวันไหนนะคะ อย่างกลุ่มวันอาทิตย์เราลงวันนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์ แล้วก็จะลงอีกทีอาจจะเป็นวันพฤหัสหรือวันศุกร์ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ชาวช้างก็จะหาหญ้าอย่างอื่นมาแจม ด้วยการ หาหญ้าเนเปียหรือหาหญ้าอย่างอื่นนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าวเราก็จะหาฟางหรือหาอะไรมาให้น้องกิน ร่วมด้วยนะคะ
มีสีเดียว นี่ สีนี้โตห้ามบ่ให้โตเออ อย่าไปเอาสีขาวมันเปื้อน
นี่ก็เป็นสับปะรดมาจากพัทยาเลยนะคะ เป็นสับปะรดเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เราเคยสั่งมาตั้งแต่ อ่าเพจอีจันเลยนะคะ สับปะรดเจ้านี้ได้คุณภาพที่ดีนะคะ เพราะใช้คนตัดแล้วก็ใช้คนขึ้นนะคะ ไม่ใช้รถคีบนะคะ ถ้าใช้รถคีบจะ เละนะคะ จะมีแต่ขยะ อันนี้ขยะไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าใช้คนขึ้นแล้วก็ใช้คนตัด
เราได้งวดไหนเนาะ
ตอนนี้ก็จะขยับรถนะคะ ไปให้ได้สามสิบเอ็ดกองนะคะ ถ้าครบสามสิบเอ็ดกองแล้วเหลือเราก็จะถอยกลับมาแบ่งให้ได้เท่าๆกันอีก นะคะ อันนี้เราก็ น่าจะไม่พอนะคะ ก็เลยดึงออกจากกองที่เราใส่ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ คนละสิบต้นสิบต้นนะคะ ไปรวมไว้อีก กองที่ยังไม่ได้นะคะ นี่คือ อ่าการร่วมด้วยช่วยกันของพี่น้องชาวช้างนะคะ นะคะ นี่คือความสามัคคีนะคะ ของพี่น้องชาวช้างทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ หลังจากที่แบ่งสับปะรดกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ชาวช้างนะคะก็จะขนสับปะรดนะคะ ไปให้น้องช้างกินที่บ้านนะคะ ได้กองละประมาณร้อยกว่าต้นนะคะนี่นะคะ หลังจากที่แบ่งกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาขึ้นรถก็ได้บางคันนะคะ ก็จะเป็นใส่สองตัวสามตัวก็มีนะคะ ก็จะได้ตัวละหลายต้นมากเลยนะคะ ได้เยอะนะคะ อืม ของน้ำทิพย์กับพี่ใบปอนะคะได้เยอะนะคะ กอใหญ่มาก อู้ ดูกอสับปะรดนะคะ น้องตะวันกินกอเดียวก็อิ่มแล้วนะคะนี่ ใหญ่มาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ